สวัสดีค่ะ กุลศรีสุวรรณโกลด์ จิวเวลรี่ประตูช้างเผือกนะคะ วันนี้จะมารีวิวแหวนประดับด้วยพลอยน้ำหนักครึ่งสลึงนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจแคปรูปสอบถามสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดเลยนะคะ ทุกอย่างลิงก์ให้อยู่ด้านใต้คลิป หรือถ้าไม่สะดวกก็สามารถทักที่ Inbox ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูลายกันเลยค่ะ วงแรกค่ะลายนี้นะคะ จะเป็นลายดอกไม้ดอกเดซี่นะคะ แล้วก็มีประดับด้วยพลอยตรงกลางน่ารักมากๆเลยค่ะ เหมาะกับสาวแบบ ชอบสไตล์มินิมอลหน่อยนะคะ ก็สามารถซื้อแบบนี้ไปใส่ได้เลย น่ารักมากๆนะคะ พอใส่ออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยแล้วก็ดูหวานแหววมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถแคปรูปหรือว่าใครสนใจออมทองก็สามารถมาออมได้นะคะ สูงสุดถึง 12 เดือนเลย แต่ถ้าเป็นครึ่งสลึงนี้น่าจะประมาณสูงสุดถึง 6 เดือนนะคะ ถ้ายังไงลูกค้าสนใจก็สามารถสอบถามที่ Inbox หรือ LINE แอดได้เลยค่ะ ตรงที่ 2 นะคะ จะออกเป็นแบบ พลอยเรียงแถวแบบนี้ ตรงกลางจะเป็นพลอยที่มีขนาดใหญ่กว่านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย น่ารักมากๆนะคะ จะซื้อเป็นของขวัญให้กับคนพิเศษ หรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญวันแม่ก็ได้นะคะ ใส่ออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ดูเรียบๆ นี่นะคะ พอใส่แล้วแบบดูเรียบหรูมากๆเลยค่ะ ลายนี้ก็แนะนำเลยนะคะ วงนี้นะคะเป็นวงที่แนะนำเลยค่ะ เพราะส่วนมากวงนี้นะคะก็จะขายกับลูกค้าที่ซื้อเป็นของขวัญให้กับแฟนนะคะ แต่ว่าลูกค้าก็สามารถซื้อใส่เองได้นะคะ ลายนี้น่ารักมากๆเลย แล้วก็มาใหม่ด้วยค่ะ จะเป็นลายหัวใจแบบนี้ ส่วนใครซื้อเป็นของขวัญนะคะ ให้กับคนพิเศษก็สามารถขอร้านกล่องกำมะหยี่ได้เลย เดี๋ยวจะแถมให้ฟรีนะคะ ตรงนี้นะคะพูดถึงความแข็งแรงก็ค่อนข้างแข็งแรงเลย เพราะว่าตัวขาแหวนนะคะจะเป็นแบบแหวนเกลี้ยงค่ะ ตรงข้างหน้าจะเป็นพลอยรูปทรงหัวใจนะคะ แล้วก็รอบก็จะแบบมีพลอยรอบๆอีกทีนึงนะคะ วงนี้นะคะใส่ออกมาแล้วดูน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่นะคะสวยด้วย วงเล็กๆนะคะ ก็คือแบบดูน่ารักมาก วงที่ 4 นะคะ จะเป็นวงแบบรูปทรงคล้ายๆกับลายหัวใจเมื่อตะกี้เลยนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่อาจจะไม่ชอบแบบหวานมาก ชอบแบบเรียบๆนะคะ แนะนำเป็น วงนี้เลยค่ะ ลายเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะมีเป็น พลอยนะคะ เม็ดใหญ่ประดับอยู่ตรงกลาง แล้วก็ล้อมพลอยอีกรอบนึง แล้วตัวขาแหวนก็จะมีพลอย ลายนี้แนะนำเลยนะคะ นี่ค่ะเวลาใส่แล้วแบบเหมือนเราแบบรอบวงเป็นพลอยเลย เวลาใส่แล้วรอบวงก็จะเหมือนเราใส่พลอยทั้งรอบวงเลยนะคะ สวยมากๆ แต่ว่าด้านหลังเขาจะเป็นแหวนเกี้ยงแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ครึ่งสลึงราคาจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาท ก็ต้องตามราคาสมาคมค้าทองในวันนั้นๆอีกทีสำหรับวันที่ลูกค้าจะซื้อนะคะ สนใจก็สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ วงสุดท้ายของวันนี้ วงนี้เรียกได้ว่าน่ารักมากๆนะคะ จะเป็นลายแมลงปอนะคะ นี่เลย แล้วก็มีดอกไม้ข้างๆนะคะ ตรงกลางก็ตรงหัวแมลงปอก็จะเป็นพลอยแบบนี้นะคะ สวยมากๆค่ะ แหวนแข็งแรงนะ ลูกค้าหลายคนจะชอบคิดว่าเวลาขาแหวนดูแบบเล็กแบบนี้นะคะ ดูไม่แข็งแรง แต่ที่จริงแข็งแรงนะคะ แต่ก็ต้องอยู่กับที่คนใส่เนาะ บางคนก็ใส่แบบแข็งแรง บางคนก็ใส่ไม่นะคะ ใส่ออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ลายแมลงปอน่ารักจริงๆ ใส่ถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าสนใจมาออมกับทางร้านก็ได้นะคะ สูงสุดถึง 12 เดือน ถ้าครึ่งสลึงก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 เดือนนะคะ สูงสุด สำหรับออมทองลูกค้าสามารถจ่ายเป็นเดือนหรือว่าจะจ่ายเป็นงวดก็ได้นะคะ ตามใจที่ลูกค้าอยากเลยเป็นอาทิตย์ก็ได้นะคะ นี่นะคะ น่ารักมากๆอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ออมครบรับทองนะคะ เพราะมีลูกค้าหลายคนคิดว่าได้ทองก่อนแล้วค่อยทยอยส่งเงินมานะคะ ก็ร้านเรามีบริการส่งฟรี ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ส่งฟรี EMS ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ ID Line @กุลศรี_ช้างเผือกหรือ Inbox กุลศรีสุวรรณโกลด์ & จิวเวลรี่นะคะ ลูกค้าสนใจมาออมหรือจะซื้อก็ได้นะคะ นี่เลยน่ารักมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ